อร่อยมาก อร่อยอ่ะ เห็นไหมอะไรแดงๆ ตลาดนี้มีมาทุกปีนะคะ ตั้งแต่สามีจำความได้เล่ เบลลี่กล้าไหมกล้าไหมคะกล้าเนาะไม่มีอะไรน่าก็เหมือนกระโดด Can mommy have one? Thank you. สวัสดีค่ะ ฟิลลี่สวัสดีกล้องกันเร็วสวัสดีค่ะไหม
มันไม่กินนมไม่กิน
ได้ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็เดี๋ยวจะทำ breakfast นะคะ แล้วก็ พอทาน breakfast เสร็จพวกเราก็จะไปเดิน วันอาทิตย์วันนี้มันมีตลาดที่ในเมืองนะคะ ในเมืองที่เราอยู่ เราก็จะไปเดินตลาดกันค่ะ มันเป็นแบบเหมือนปิดถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ย คนก็มาขายของขายอาหารขายนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปเดินดู เดี๋ยวพาไปด้วย อ่ะฟิลลี่กินนมอันนี้ ดูดคำหนึ่งได้ไหม ขอบคุณค่ะสวยๆ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทำเป็นอะไรก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นขนมปังนะคะ แล้วก็มีแบบหน้าหลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ย เรียกไม่ถูก แต่เดี๋ยวทำให้ดู ใส่ครีมนะคะ
Wollen wir heute was Schönes unternehmen? Hm? Wollen wir heute was Schönes unternehmen?
เกลือ พริกไทย
Was Schönes unternehmen? Ja?
Here เนยนะคะ เฟต้าชีส ชิม แอบดูพ่อลูกทำอะไรกัน อ๋อหอ อ๋อหอ ชั่วโมงศิลปะ นะคะวาดรูปอะไรคะ ฮะ ไม่พูด
แม่
<laughs> เป็น
วันเกิด
Wolke. Mhm.
เดี๋ยวเราก็จะมา ทำเห็ดผัดเนยกระเทียมกันต่อค่ะ ปรุงรสนะคะ เกลือ พริกไทย ในส่วนของขนมปังนะคะ เราจะใช้แบบนี้ เป็น บริออชเหมือนเดิมนะคะ เพราะชอบบริออชมันนุ่ม อร่อย เนย มีดคมมากบ้านนี้ โอ้ เกือบค่ะ เกือบไม่รอด เกือบใช้ไม่ได้อะโวคาโด ไม่สวยเลยวันนี้ แง่ ไม่ได้เอาใส่ตู้เย็นแช่น้ำไว้นะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ตั้งไว้ข้างนอกนานเกิน อะโวคาโด
Nur muss nicht ganz, weil das ist jetzt schwarz dran, deswegen muss das Schwarz muss außen sein, weißt du? Deswegen muss man da.
ได้แล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
Hm?
Nein, wenn Raffi da drauf hinstellt.
อร่อยมาก
Finster gefärbt hat.
อร่อยอ่ะ
Yummy.
Thank you. เอาเห็ดไปเลย
<laughs> Why, mommy, daddy have big one? I have small one.
Because you are small.
<laughs> Meine Beine sind so kalt.
When you get bigger, mommy give you a big one too. Okay?
Okay.
Nein.
Nein.
เดี๋ยวพาไปดูนะ สตรอเบอรี่ของเราจะได้กินแล้วค่ะ นี่ เห็นไหมอะไรแดงๆ สตรอเบอรี่ค่ะ เห็นไหมมีลูกเยอะด้วยนะ เต็มเลยอ่ะ ออกเต็มเลย นี่ตรงนี้ก็เยอะมาก นี่ แล้วก็ผักชีของเราที่เพาะจากเมล็ดนะคะ เห็นไหม โตแล้ว แต่ว่าไอ้โหระพากับกะเพรามันโตช้ามากเลยอะ ปลูกหรือปลูกผิดก็ไม่รู้อะ ใบสะระแหน่นี่คือแบบโตเร็วมาก อันนี้ก็กะเพรานะคะ มันไม่ค่อยจะขึ้นเลยนี่โหระพา นี่โหระพาอันนี้ขึ้นเยอะหน่อย นี่ แล้วก็โหระพาก็ไม่ค่อยโตอันนี้ หรือว่ามันแน่นไป พริก นี่ราสเบอร์รี่ก็มีนะคะ แต่ว่าแบล็คเบอร์รี่นี่ไม่ออกลูก ค่ะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะไป
Hier brauche ich keinen Sachen.
ตลาดเขาเรียกอะไรอ่ะเขาปิดถนนอ่ะ ถนนคนเดินอ่ะ ของที่นี่อ่ะเขาปิดถนน เดี๋ยวเราก็จะปั่นจักรยานไปนะคะ ฟินลี่ก็นั่งสบายๆเหมือนเดิมนะคะ คุณนาย ตอนแรกว่าจะเดินไปแต่ฟินลี่บอกอยากปั่นจักรยานไปก็ต้องตามใจคุณนายนะคะ คุณนายไม่อยากเดิน ฟินลี่เราเดินไปกันไหม
ไม่
ไม่เดินเหรอ
ไม่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าจะไปคิง
Biking นี่นะคะ ถึงแล้วค่ะ อุ๊ย มีตู้กดตุ๊กตาด้วย ฟิลลี่กดตุ๊กตาไหม
Ja,
อ๋อ อ๋อ she not scared. ฟิลลี่อยากได้ตัวไหน
อยากได้สีชมพูอยากได้ อันนั้นสีชมพู
อ่ะ อันไหนอ่ะ
อันนั้นสีชมพู
อ่ะ อันนี้ เงี้ยว
Ja, zeig mir da rein. Komm.
อ่ะ เมื่อยเมื่อย
Fuß erst rein. Fuß erst.
I think
Ja, okay.
no need to lock.
No.
Yeah.
Ja, setz dich hin, setz dich hin.
ไป ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยนะคะ ยังไม่เจออะไรเสื้อผ้าก็ดูแบบไม่ใช่แนวเราสุด
Vorwärts, rückwärts, vorwärts, rückwärts.
ๆ อ๋อ อันนี้ขาย
Die Schneider Blaukraut.
ที่หั่นผลไม้
Super fein. Und dass Krautsalat super gesund ist, das wisst ihr.
ส่วนใหญ่มาไม่ได้มาซื้อของหรอกนะคะ คนที่นี่มานั่งดื่มเบียร์ค่ะ มานั่งกินนั่งดื่มเบียร์อะไรอย่างเงี้ย เป็นปกติเนาะ เอาจริงๆ <laughs> ถนนคนเดินที่ภูเก็ตที่ย่านเมืองเก่านะคะ ตื่นตาตื่นใจกว่าเยอะค่ะ
นี่ก็เป็นร้าน Turkish นะคะ
Yeah, good.
Guck mal hier.
<laughs> อ่าฮะ อ่าโอเค <laughs> Danke.
Willst raus?
อ่าอ่าอ่าออกออกเออ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะคะ
Papa,
Ja.
Was wir kaufen, wir laufen erst noch mal ein Stückchen weiter. Guck mal, da vorne kommt noch ganz viel. Ich glaube, da vorne kommt
นี่อะไรอ่ะ อ๋อ กาแฟ ข้าว solar panel ก็มีขายนะคะ เครป เอาเครปที่นี่อร่อยสู้บ้านเราไม่ได้ค่ะ เคยชิมครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ชิมอีกแล้ว ไกลๆตรงนั้นเห็นม้าหมุนแล้วนะคะ ฟินลี่จะรีบปรีเข้าไปที่ม้าหมุนนะคะอ้อหออ้อหอ Carousel ไป คืออารมณ์แบบนี้นะ อยากจะหาอะไรอร่อยอร่อยกินแบบบ้านเราเนาะแต่ว่าแบบไม่อร่อยเหมือนบ้านเราเนาะมันคนละแบบคนละ feel นั่งตรงกลางเลยนะคะฟินลี่ How many round for her?
Eight.
Eight round. ฟินลี่ bye bye อันนี้ขายอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ ยังไม่เคยกินเลยนะคะ อันนี้ก็แบบของคลาสสิกเยอรมันมากนะคะ รอบที่สองแล้วนะคะ ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
On Friday evening, you see a lot of these guys with the blue hat here. Like,
นั่งอะไรรอบนี้ เอาเขาไม่เก็บฟิลลี่รอบนี้
It's a mark of the village.
This village market,
Of this village.
how long they have this since you were how old?
Since I remember,
Oh.
I think a long time before I was born.
ตลาดนี้มีมาทุกปีนะคะ ตั้งแต่สามีจำความได้ พอเดินมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นตลาดแบบของมือสองนะ ของเก่าอะไรอย่างเงี้ย นี่ขายถ้วยหมาใช้แล้วนะคะ นั่งเมื่อกี้นั่งมาหมุนกี่รอบคะ
ไม่รู้
ไม่รู้8 รอบ สนุกไหม
แปดรอบ
สนุกไหมคะ
แปดรอบ
ใช่แล้วสนุกไหม
สนุก
ค่ะ ตรงนี้ก็มีเครื่องเล่นอีกนะคะ
Wollen wir damit auch mal fahren?
แล้วก็มีลานนั่งกิน ฟิลลี่อยากเล่น เดี๋ยวเราจะมานั่งหนวดปลาหมึกกันค่ะ มันไม่ค่อยเร็วนะ แต่พอดูตอนนี้มันเร็วมากเลย daddy ก็เลยบอกว่า ฟิลลี่ยังไม่พร้อม ยังไม่โอเคสำหรับฟิลลี่นะ มันเร็วไปใช่ไหมเดี๋ยวฟิลลี่โตกว่านี้ค่อยมานั่งโอเคไหมคะ โอเคนะ รถบัมฟิลลี่เล่นรถบัมไหม เล่นรถบัมไหม เล่นนะ ฟิลลี่ฟิลลี่กล้าจำสูงสูงไหมกล้าจำสูงสูงไหมคะกล้าไหม กล้าไหมไม่รู้ฟิลลี่จะกล้าไหมคะดูสีหน้ากลัวๆเล็กน้อยนะ daddy บอกฟิลลี่ดูกลัวๆเดี๋ยวดูว่ากล้าขึ้นหรือเปล่า ฟิลลี่ ฟิลลี่กล้าไหมกล้าไหมคะกล้าเนาะไม่มีอะไรน่ากลัวเหมือนกระโดดแทมโพลีนที่บ้านโอเคโอเคโอเค good girl ไม่ต้องกลัวค่ะ ไอ้ฟิลลี่ชูสองนิ้วฟิลลี่ เย่ สู้สู้ เย้ นี่ว้าว จำสูงสูงเลยค่ะ จำสูงสูงเลยลูก จำสูงสูงเลย อ่ะ <laughs> ชอบไหมฟิลลี่จำเยอะๆเลยจำเยอะๆจำเยอะๆ อ๋อ เล่นเกม Wanna play game มาฟิลลี่เล่นเกมสเมิร์ฟเล่นเกมสเมิร์ฟกันไหมโอเค โอเค หยิบเยอะๆเลยหยิบใส่เยอะๆเลย เอาฟิลลี่เลือกเลยค่ะ โอ้โหเสียไป10 ยูโรนะคะได้มา2ตัว400 บาทได้2ตัวนี้ <laughs> ขำๆนะคะเสมอ โอเคไป นี่คนก็นั่งดื่มนั่งกินกันตรงนี้นะคะ Fritten Kartoffel
Belgian fries.
At beer bowl bar.
I think you cannot drink it. I think it's here not, no, for sure.
Yeah.
Here it's like street food.
I think we eat at the restaurant. I wanna eat something yummy.
Yeah, but you didn't come here to eat, right?
Yeah. นี่ก็มาทานข้าวร้านที่มาทานก็บ่อยเหมือนกันนะคะร้านนี้อร่อย ก็ไม่อยากทานที่งานเนาะเพราะว่าคนเยอะอยากนั่งกินสบายๆอร่อยอร่อย ฟิลลี่หิวไหม หิวไหมคะ หิวไหมคะ ฟิลลี่อยากกินอะไรคะ เมื่อกี้สั่งอะไรกิน
Pizza.
พิซซ่า ฟิลลี่สั่งพิซซ่า มามี่สั่งปลา daddy สั่งสเต็ก ร้านนี้อาหารอร่อยมาก เอาผ้าพันคอมาจากบ้าน กลัวจะหนาว ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ทำไมหม่ามี้ไม่มี
ก็มาโอมาไม่ได้ถักให้มามี่อ่ะ มาแล้วปลาของมามี่นะคะ
Das sieht aber lecker aus, hm?
พิซซ่าของฟิลลี่ ว้าว it's huge sparkle
Ja.
<laughs> คือ white asparagus ใหญ่มาก
Philipp, guck mal, guck mal.
อ๋อ ฟิลลี่จะกินหมดไหมอ่ะ หมดเหรอ โอ้ขอมามี่กินด้วยได้ไหม
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 เลยเหรอ มี 8 ไหม
Enjoy.
Enjoy. Yeah. It's very hot. Look like it's just half of the fish.
Mhm.
It's not the whole fish. So
Gut, mein Schatz, schmeckt sie dir?
Mm.
หน้าร้อนนะคะ แมงวันที่นี่คือแบบว่า
You know who you ask, honey.
Guck, das ist nur ein Abdruck.
How should I know that? Something like that.
Das ist nur ein Abdruck, Papa.
Hm?
Das ist nur ein Abdruck.
Ach so. Nur ein Abdruck.
อ่ะ อ่ะ
Das kann man nicht essen, guck.
อ่ะ
Mhm. Mhm.
อืม
Ist nur draufgedruckt.
เอา เอา
Ja.
Mhm. Zwei Pizzen wäre auch ein bisschen viel für dich, ne? Aber die eine schaffst du, ne?
Die da schaffe ich, die da schaffe ich, die da schaffe ich, die da schaffe ich und die da schaffe
Mhm. Ehrlich?
มิน
Wow.
ดิจ้าจ้าจ้าปิ๊บ
Die da schaffe ich means I'm gonna make it, I'm gonna make it.
อืม
ich. Ich hab nicht. New.
I don't have new one.
Das ist dein Schatz. Alles gut.
Can mommy have one? Thank you.
You have not. Look, you have not.
Oh yeah, I don't have pizza here.
Mm.
Haben nicht drauf gedrückt.
Mhm.
ร้านอาหารที่นี่นะคะ ถ้าเป็นร้านอาหารแบบ traditional German แท้ๆ พนักงานเสิร์ฟเป็นคนเยอรมันนะ service ไม่ค่อยดีหรอก แต่ร้านเนี้ย service ดีเพราะว่าเป็นร้านอิตาเลียนไง แล้วก็พนักงานส่วนใหญ่ พนักงานทุกคนอ่ะไม่ใช่คนเยอรมันแท้ๆ ก็เลยบริการดีค่ะ <laughs> What you call here? What desert? Service desert.
Service Desert Germany.
Service Desert Germany นะคะ แปลตรงๆตัวก็ บริการ ทะเลทรายเยอรมนีจะมีบริการที่ทะเลทรายสักอย่าง